สบายดีพี่น้องสบายดีส,ดส,ดดสวัสดี FC เวินสุขสุขทุกคนเดอ้อมาตลาดคุณเลียงคุณเก่าพี่น้องมันหล่อมืนอนี้มาหล่อตลาดปลาเลยอาหารทะเลพี่น้นองมาหล่อตลาดทะเลมีแต่ปลาเอาไปไหนมา,นา,ากำลังจะไปหาหมดตัวปวดตัวจะเดินไปอ้ากันโอ้ <laughs> เด็กสาวว่าจับมาถักพี่นนาะแล้วจิ๋วได้เจอเว้นกันได้เดือนแล้วจิ๋วได้เจอสิผ้ากันเนาะบางตลาดกันพี่นนาะตัวนี้ไม่แบบกปลาเลยอาหารทะเลใหญ่นี่ขบสุดแต่ว่าสิกเรื่องอาหารป่าานเทานี้วหมูว่านี่ว่ามาบ่หอะฉับหมูว่านี่ไปหอดกตลาดเนื้อบ่หอตลาดปลาสด บ้านนี่พอโอก็ไปซื้อกบยูไเรยุ่งหันซินี่ปะจาเดี๋งมาหันม้ายมเศ้าหันซินี่อาซินีกบเรียว่าเขียดจ้ากินอข้าเบิกน้ำกันก็เถออโอีกบตัวยหญ่ถึงแปดเ่าซิลตรีันปา

พาารดโลละ แล้วพอสาเกขหัวคนเ็งานกันฮะออกคนงานก่าอย่างเห็นเป็นโมบ้าว้าสาวเกงาาเก่าพีหน้องใคชื่อไรนี่เป็นสาวเกอยู่ในส่องารุารุสิสิทายตลอดพระวัาเคนเองใหม่เมื่อตวนะฮะใครขึ้นมาอาทิตย์กว่าห้าฟองเป็นส้มตู้ย์ป๋เดีนแง ยห้องกรนนะแล้วว่าเดี๋วไปักยังนัเมื่อเมื่อแล้วก็เมื่อเมอเด็กงานจัมุ่งมสามมุ่ใครอยู่เขาจังงสามเออเขเห็นจัน่ะตท้องสีสบายเล้วงานสาวเกยพี่น้องสาวเกยผู้สาวในสองไม่น้อยเด้อดีเด้อมากงามเก่าว้างามคือนที่เกยงามยังได้ดีบายได้ดีบายที่ชมพู่แหลำบา อันนี้หอยหอยคมหวานเท่าเด้อหอยคมหอยเอรอยสรีอันนี้นกนกตัวว่าเปี่ยาย่แต่ว่าเขคนนี้ตัวนี้ตัวใหญ่เตขาาร้านเจ้าเกดเ้าเกดเป็นมาเห็นงานอยู่ไข่รายเดือนเติมเป็น่้องาโก้ผิด โบต MM ัวหนึ่งแปดสิบตัวโตโตใหญ่แห yeah, okay. ้งแพ่พ mm ี่น้องเลยค่ะใหญ่ขึ้นกัราคาสูงขึ้นาตนตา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 ตัวพี่น้องตัวเป็นตัวใหญ่ครกบตัวตัวใหญ่ขนาดตัวหนึ่งเก่าหาเือเอือตัวนี้โตเก่าตัวนี้โตแปดสิบแต่จะตัวน่อยตัวใหญ่ใส่น่อยใส่ใหญ่ก็ต่างกันพี่น้อง หารชาเกย์เป็นมาค้าอยู่นขากระดับเข้ามา อยู่ไทยแต่ห้ามขึ้นพี่น้อยได้แต่จุ๋ยหานถ้าแบบว่าหุ้ยเยอะเห็ดนเนาะเงานยู่ไทยกี่กลัวมีข้าวเอิญยังนี่ปลาบดป๋อเดี๋ยวพี่น้องมะพร้าวเก๋าเกาตะกี้เป็นแล้วส่องให้น้อยๆหน้าเอกส่องน้อยๆเลยตะกี้เพร <laughs> <อ>าะว่านี่มาถึงมาซื้อกบไปซื้ออยู่ตลาดไอ้ย่ารามันมีเหลือมันโบราณคือตลาดไทยเนาะ าพาก,กันกินปนกบเดี๋ยวคืนนีนะ่เมื่อว่าอยากแบบปวานท่านมมีอนะขี <l ots> เขียดนี่ใช่เขียดหานี่วเ,นะ <l ots> เขียดที่เมือว <l ots> อยากกินขเขียดแบบกินยังนักอบอยากนะอยากคล้องหวานท่าหะนะจะได้ไปซื้อกบระปนแยังติล <l ots> ้องหวานเ่าวไอ่แม่ไม่ สาวเกมาเ,กมมเห็นงานเกือบสิหอ,อบสหอดปีเดียนะเมืเอียแป๊บเดียวเมื่อว่าส้องการเนี่สาวเกม,มาขายของสดอยู่นี่เพิ่นตลาดตลาดปลาแลอะอาหารทเร้เล ตะวันสิกว่องใหญ่แล้วงไงไพี่น้องอมาสิปอมาหล่อสื่อปลานิเดี๋วตะวันมาถ่า,า,ายหให้เบิ่งนก้อนซักเดี๋วตะวันไปกันเด้อสาสตร์เจ้าเกางามไปดอกอีกก็พี่น้องอยา่ายห้ามังเคีอ่ะหอนหันประจำเลยพี่น้องแต่ว่ามีตัวใหญ่ตัวใหญ่เบิ่งน่านปลาประจำ

นี้สีเรตมุปมปตปกปลาพี่น้องซีเรตมุกปลาจับให้ครับสองตัวนะสองตัวข้อ่อนนึ่งทำไหมไม่ทำทำ ประจำพี่น้องเรียบร้อยพกสิบสองบาทอาหารประจำก็โต,งงต,นนตหใหญ่ก็มีแต่มาหันบนมันหันประจำตราดใหญ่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 พี่น้องพันย่างก็ปวดท่วหรอกระห่าหเราบ่งบ่งเขียด ช่วง,งนี้นกเขียบกบคนด้านหนึ่งชาวสิบหาด้านหนึ่งแปลกสีพ,พี่น้องแพงอันนี้แถวนี้เป็นอาหารป่า ปูหนา้นาปูหนา้าเขาปูที่จะกินตัไม่โอนใจสามร้อยอันนี้แมงกะตัวนี้ไก่หวานตัวนี้เป <laughs> ็นอาหารต่อ ยากได้เขียดเขียดนี่ไหมเขียดมีจ้าอันนี้หอยเด้อพี่น้องอันนี้หอยเด้อพี่น้องอันนี้หอยหอยอันนี้หอยพานข่อยอะไรนี่หอยท้ายหอยเด็บมาหอยเด็บมาเออเหมือนกันเนาะหอยเด็บมาบ้านข่อยแต่ว่าตสกอนี่ตายอยู่ก็หอยนี่เป็นหอยตองเห็นปะนี่ขาดชิเขากล้องดิวะ ถ่ายยูทูปป้ะนี่ค่ะพักเนเนียงแหงพักกันเนียงดอกพัาเนเนยงบานเขา้านนอกเลยเนาะอแม่เราเป็นหอมหอม้หอยเด็บมาพี่นนองเอออยู่บ้านกับขึ้ค่อยมีไแต่ก่ันนี้รายึ้หอยเดบอบฝาแ้วนีเก็นอาหารตากกับกูหน้าตัวนี้ปูหน้า จะไปเกลียดถ้เลียดใ่มจะประกนดเียอาหารปลาป็นไหม่ เพียงนะตรงนีนรถแห่ไปกันเด้อมีขาเด้ขอขับกันได้เด้อเดนอีกจห้าทะเลวน้งนานี่เป็น,นสุดสดอาหารทะเล เดี๋ยวตรงนี้จะอาหารทะเเป็นตลาดใหญ่เหรอทางนี้มีอหารทะเลเต่ว่ารถจอดจวงเนื้อสัตว ตัวนี้เป็นแควปลาแควปลาแห่งแควปลาสดเป็นอาหารสดอาหารปลาก็มี่หอยตะวันไรตัวนี้จะมันเอียงบอกว่จักซื้อมันเ้อพี่น้องอาหารทะเลอาหารทะเล เป็นโซนไทยโซนนั่นผลอยากไปห้อยก็ไปห้าห้อยอยากไรปลาไปห้าปลาซื้อห้อยแขพงโลกเลยหอยแขงบ้าต่อแปดสิบแค่นี้มันคล้องแหงมันนี้เป็นปลาแหงปลาลูกแหงปลาคอแหงปลาแห,ง,าแหงทุกสนิททิศ ปลาเรียบร้อยผ่านไปซื้อเนื้อเอาไนข้นไงที่เอส่ซนปลาทะเลอีกคนละไปเนื้อมาโซนเนื้อที่เราเนื้อว้านมงงงงึงอ่ะซื้ออันนี้ไปดิออยอาหารนี้คือไค่รับเอานตองโลร้อยหกสิบ ซื้อเนื้อกันเด้อซื้อเนื้อกันเด้อพี่น้องออกมาจากสุอนนดอะไรละพี่น้องมอนเนื้อตะวันจุหัฯมวลอาหารไปมาเนี่ยมอนปลามอนอาหารทะเลกับไปมาเน่ยจอดรถได้พุ๊บตอนนี้ซื้อนั่งมูเนี่ยต้องพี่นอ้องก็ต้องคล้องยอดพุด๊แต่ว่ายังกระเทียมมาท่านใด นั่งหมูโอสิคันสมมือว่ะแล้วก็ปาลานิ่งจมูกป,ปาลานิ่งมือนี่แล้วก็ผักคู่คู่ทิ้งกระปุลทิ้งไข่หักเขือเครื่องในก,ก็ะไรแบะปลาสมย่งกระเทียม,มออกไปซื้อกระเทียมอยู่ย่างกระเทียมพี่น้องมันดีดมาพอดีอ้าไปรอซื้อกระเทียมแล้วก็สิรอดมือได้แบ้กระเทียมมันตรงไปอ่ ตลาดพักแบะ、สมุนไพรแต่มันอยู่โซนบนแบบว่าตลาดสมุนไพรนะพี่น้องมี่เป็นดอกเป็นโซนเป็นโซนอยูอ่ตลาดเนื้อสัตว์ตัวเต็มตลาดศูนอาหารของแห่งมาถึงตลาดโซนนะี น,น้นปลาอะเลยอาหารสดปลาทนนะเลตลาดปลาเลยอาหารทะเลแบบแต่ว่าสิขามไปพังเบื้องเบื้องพักพี่น้องจะได้เมื่อเรื่อยแ้บพี่น้อง แนอ,นอนพิษนะค่ะแนอพิษอะทำกินบ้านเต็มเออเป็นค่ะเคือว่าแสีบแล้วพอดีต่างหว่ยพอดีเที่ยงพี่น้องพอดีพ่อใหญ่เรากกินเขา ตัวนี้ตัวนี้ต้มตเออนี่ซสื่อใสเครื่องในงัวขั้วไพี่น้องเพราะอีเมลเ้อมากินต้มเครื่องในนะตัวนี้หอนนด้นิเขาเอาขึ้นไม้จับมัวหน่วหอนหนึ่งหอนเอาสอยกับซ้อยบนเป็นนางเออซอยได้ก็ได้ซอยแต่ก็ต้องส่ต้มต้มสุอีเม่กินอีเมลตรามากินต้มเครื่องใน่อย่างนี้เอนะตัวนี้กระเทียม ตัวนี้ก็นังหมูโอ้เราห้ซื้อนังหมูมาให้โดดนึงโดดน้อยๆก็โดดแบบลอยเก่าบาทอลายเลยตัวนึงมันจะโดดไปแล้วนึงก็เดอเอาด้วยครับแล้วก็เนื้อแล้วกัปลาหนิ้นเส็ยดมุกมือเส็ยดมุกปลาดิ้นอ่ะตัวนี้ก็ลอยนึงนะตัวนึงซืมาเลยนะแต่ว่ากับไก่เสิอเบิร์ดเลยต่ว่าปลานี่มันโดยกงเราทำใหมมึงเสาร์นี้ทุ่มมุกเสาร์เบิร์ดเลยสมพักกินกับผู้ใหญ่แซ่บ ก้มแนเสบสมพักโป๊ะโอแล้วั่นเองพี่น้องซิมอีกก่อนมันแสียบยากกินกับสมพักอืมกับพอดีกินให้พ่อใหญ่หั่นก็จะไปต้มม,ม,ม,มันเหนียบเบิดพี่น,ออน,นอ้องแต่ว่านโค้งน่าตระหนี่ยังกะเพรียงยังกะเพงแต่ว่ามีแต่พักกันแค่นในนั่น้องอืม ไม่กินใา้ะแ่งอซิงแล้วก็ยังมาแข่งเห็ดยังก่ะอย่มันเห็ดได้อย่างมต้องขายไรลูกขาจะมาแล้วผู้ไปไงฟ้าโรดลูกขามาขาประจำจ้ะได้ครับเอาได้ บานคนหนูขาเิ่นกระติดแต่พี่น้องติดเขามันไก่กับติดอาหารที่เคยเห็นตอข้มามมันเงิวยพบมขออช่ดีเ้อพี่น้อง มูหันมันโลปาก็เลเอาเลยดอยนังเนี่ยกระไเจ็ดสิบสองเห็นปลาไหมเดอนวเห็ดหมกปลามา่ตนี้เอาไปเห็อะไรเนือจ้ดตัวกกรสีต้มกินแน่ือแบบุกือนแล้วต่หกสิบนตัวกันนั่ไปหกสิบตัวกันน่ค่อย เราเคยซื premises, sure. okay. ้ออยู่เคยได้รองร้องซื <h <h ้อก็นี้ก็ร tom ้องิ่งแบบเขาเขามาเทไปใหม่มันหอนไอเสะยถอนก็เรื่องเอโอ้บอ่ะเออก็เรื่องหายเพรยงม่าซ่ยเองมา่ยเองเลมาซ่ยเองซ่ยอุดมงานแบบมันเทใหม่แคะห้อมหอมเด้อดมอนหอนก็เรื่อหายจริงเขาสงาต่ก่อนเขาจะมาซ่ยแ่หอจัดเลยอันนี้เขาเขาเปิดด่างอีกก็เลย ก็เนี่ยสิเฮ็ดตัวผู้ใหญ่ยังบ่ตัวสิได้ห่ออยู่ให้ก็ยัดพอดีตัวเองบ่ตัวเฮาหลวกแล้วนะบ่มึงใส่เบิดบ่พี่กินนําบ่หยังบ่ว่าสิใส่จ่อยเบิดป่ะเอาบ่เอาเท่านั้นเว้าก็สิเฮ็ดเองก็สิเฮ็ดให้เพิ่นยังล่ะสิกินข้าวเด้โอ๋เด้อสิกินเธอว่านะอันนี้กิน เจอคนเยอะนี okay. ่ป่คนมดแขนาดนี่แค่นี้ขารับค่เดนคือกะมัสิบสือกะถ้าถืองใหญ่ก็ไม่ใบงใหญ่หัส่สิบบาท่งหน่อยสิบบาทก็เลสิบบาทคืออ่ืออ่คนเาตามงเลยสี่งงใหญ่หันหสิบบาทบบกเือได้หัส่สิบบาทแ้เอางสิบบาท คือคือนกแม่เผ่ะบ้านนี่นกวะนีอือสี่สิบเป็นตัวเะออ่าส่สิบทุ่งสี่สิบนี่สี่สิบโอ้คือตัวนี้หันทุ่งหาสี่ลาอไล่หันหาทกนี่สี่สิบทุ่งหาทุ่งอืมแต่ว่านี่หันทุ่งเราเราท่งแปดสี่แต่นอ่เขาเห็นาอทุ่งสี่สิบหาสี่มี่พี่นาลนะ พอดีเ็ดดวกดวกเซ็นไม่พ่อใหญ่พอดีเบิดเลยอีกอีแม่หน่อยนึ่งแม่กับแบงกตะบานเนื้อเนื้อเบิร์ดแต่บริสใส่บรองก็เนไปอยี่ยสกินจะก็สงมาเอาทวแต่่ยมันมนะเบิดอะไรกเนกินบอกอีปีสกินเขาอีกทอบสกินเป่าห้เก็บด้ด้วยเด็ดอีที ซิมเบิ้งซิมนำตาลใส่นำตาหหนกยาตุ่มนำตาบ่ฮะบือปกติคือต้องใส่นำตาลนะภาษาเนวที่นองแดดแห้งแดดดีนะก็นามืดเ่างหมาสิเก็บเลือนามา คะแมเห็นอย่าน้อใหญู่กขะาละมาซ้ามึเมาจะเอาเข่าขึ้นมาใี้พีนี้ตั้แต่ปกยีนหน่อยแต่ว่าสิเย็บก็ไม่อกกันมากบบคน้ายเราเลยจ้ะิบาน้เนาะิี่ยนบอกบอนี่ได้บถกบบแล้วกินอั้เพิ่นเนี่ยเหเท็กซ่เบิร์ดกูเบิรเอนกินคนี้เอาไปเลยับ แดดเนี่ย่อายเดินซีเดือแดดทอดหอเดิมเก็บตัวไหนมันแดดตายเยอประมาณสองทีครับเยอะประมาณสกล่องปั่นน้ำจิ้มกะปะนะคือพี่ขึ้นไปปะกระถอกระเทียมเลยองแดเนี่ยด่างก็มีกะติกกับหมอสูงนังกระด่างด่ะ อันตามยังมาเพิ่งสะอัตามอีกสิโก็มัาขอนกดนอนหามชุบมาคืนเดี๋ยวไปทางเกิอนอันตามกับบพงนาของพี่พ่อใหญ่สิปุ้งให้พอดีจนดหอดหาหมู่เออจนดหอดซีมู่พี่น้องขึ้นมาจะเอาเพื่อพ่อใหญ่กินน่ยกินเพื่อพ,อพ,อพ่อใหญ่เละเซีนมาเด้อเซียมาจ,าจบคลิปดเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมได้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวล,ลาไปก่อนมีบรรยากาศยนตลาดไทยเลยขอตัวล,ลาไปก่อนเนะ้อ